สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ครูหนูเพียรได้ไม้มงคลมาฝากนะคะ เศรษฐีพันล้านค่ะ เศรษฐีพันล้านเป็นไม้มงคล ที่มีความเชื่อว่าถ้าใครบ้านใดหรือสำนักงานใด ปลูกไว้ก็จะนำมาซึ่งโชคลาภเป็นการเสริมทรัพย์นะคะทำให้ฐานะทางการเงินมีความมั่นคง แล้วยิ่งถ้าเราปลูกแล้วก็มีลูกเล็กๆนะ ลูกเล็กเด็กแดงของเขาออกมาแบบนี้นะคะ นี่นะ ออกมาเยอะๆเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้เงินทองไหลมาเทมานะคะ ไม่ขาดสาย นี่ของครูหนูเพียรก็ปลูกมามันก็ร่วงลงไปแล้วค่ะเนี่ย เนี่ยเต็มหมดเลยนี่ค่ะ นี่นะคะ เต็มกระถางเลย เป็นความเชื่อนะคะ ถ้าเป็นตามที่เชื่อนะ แสดงว่าครูหนูเพียรจะมีเงินไหลมาเทมาเยอะเลยนะเนี่ยนะ นี่นะคะ ก็อยู่ในวิจารณญาณของท่านผู้ชมนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อโบราณค่ะ ต้นเล็กๆที่เกิดอยู่ตามขอบของใบนี่ เราสามารถเอาไปปลูกได้นะคะ โดยธรรมชาติแล้วแม้ว่าเราจะไม่มาหยิบเอา เขาก็จะหล่นร่วงลงไปได้นะคะ เมื่อถึงเวลาที่เขาพร้อมที่จะร่วงหล่นลงสู่พื้นนะคะ ร่วงกันเยอะแล้วค่ะเนี่ย นี่นะ นี่ค่ะ ร่วงลงมาแบบนี้ อันนี้นี่ เราก็เอากระจายกระจายออก ครูหนูเพียรขยายพันธุ์ไว้เยอะค่ะ กระถางมีน้อยก็เลยใช้กระถางละสามต้นนะคะ กระถางเล็กๆหกนิ้วค่ะท่านผู้ชม กำลังแออัดยัดเยียดกันอยู่ เดี๋ยวจะขยายออกไป นี่ค่ะ อีกกระถางหนึ่ง อันนี้เอาไว้ใต้ชายคานะคะ นี่อีกกระถางหนึ่ง และนี่อีกกระถางหนึ่ง กระถางละสามต้นนะคะ กระถางนี้ต้นเดียว ถ้าเราปลูกต้นเดียวนี่ เขาจะโตเร็วมากนะคะ เนี่ย ต้นนี้เริ่มละ เริ่มมีลูกเล็กเด็กแดงอยู่ตามขอบแล้วค่ะ นี่นะ ครูหนูเพียรต้องรวยแน่ๆเลยแบบนี้ ถ้าจะให้ดี ครูหนูเพียรแนะนำให้ปลูกหนึ่งต้นต่อหนึ่งกระถาง ขนาดสิบนิ้วนะคะ เหมือนต้นแม่เขานะ ขนาดสิบนิ้วจะแบบสวยงามเลย สามารถที่จะเติบโตได้เต็มที่ จะพอดีเหมาะกับรากของเขาค่ะ หนึ่งต้นก็หนึ่งพันล้านนะคะ ถ้าเราปลูกไว้หลายๆต้น อุ๊ย มันก็คงจะหลาย หลายพันล้านสินะ สวยงามมากค่ะ ท่านผู้ชม นี่เหมาะสำหรับใช้เป็นของขวัญด้วยนะคะ เอาต้นไม้ไปเป็นของขวัญได้นะคะ ไม้มงคล เช่น งานที่เป็นมงคล งานวันเกิด งานปีใหม่ งานขึ้นบ้านใหม่อย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเอาต้นไม้มงคลที่เสริมทรัพย์เรียกทรัพย์ให้แก่ครอบครัวผู้ที่ได้รับก็จะเป็นผู้ที่มั่งคั่งร่ำรวยต่อไปนะคะ ท่านผู้ชมถ้าสนใจจะส่งไปให้นะคะ นี่กระถางละหนึ่งก็มีนะคะ จะไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ส่วนกระถางที่ใส่สามต้นก็จะต้นเล็กลงไปหน่อยนะคะ สวยมาก เอาตั้งไว้สำนักงานก็ได้ เสริมทรัพย์เรียกทรัพย์ตามความเชื่อนะคะ ทักไลน์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ไลน์ ไอ ดี ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ครูหนูเพียรด้วยนะคะ คนละหนึ่งไลค์ กดแชร์ไปให้ผู้อื่นดูด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูหนูเพียรด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะท่านผู้ชม เราจะได้เจอกันบ่อยๆค่ะ ทุกครั้งที่ครูหนูเพียรอัปโหลด ระบบก็จะส่งเข้าไปยังมือถือของท่านผู้ชมทันทีเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ